เกียวก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับ 9Eser นะฮะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันที่ 9 ของเดือนมกราแล้วนะฮะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับในปีนี้นะครับก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาผสม หา OVER นั่นเองนะฮะในซีรีส์ เดอะซีรีส์หา OVER อะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับราคาขอบทองมันถูกมากๆเลย แล้วผมอะต้องการจะได้ OVER มา ทำคอนเทนต์นะครับ จะได้ครบสักที ยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยโห เพิ่งได้ 4-5 คลิปเองมั้ง ห่างหายกันไปนานนะสำหรับคลิป OVER นะครับ ผมเตรียมงบทั้งหมด 5M นะครับเป็นเงินทั้งหมดประมาณ100กว่าบาทนะ ถ้าได้ OVER สักชิ้นหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเป็นหมวกเป็นหลังอะไรก็ได้นะครับถ้าได้ก็ คุ้ม กำไรด้วยนะครับ อย่าเตรียมมาแค่นี้อย่าหวังเลยนะที่จะได้แต่ผมก็เตรียมมานะครับ เพื่อมาทำคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆ เสื้อโอ้ยราคาถูกขึ้นนะครับถูกขึ้นเลยล่ะถูกลง โอเค ราคากลางดีครับ120,000ไม่ได้แพงมากไม่ได้แพงมาก แพงที่สุดน่าจะเป็นกางเกงครับที่เขาซื้อกันเนี่ย1,000 กว่า เสื้อก็1,000กลมๆนะครับ ลองหาดูกัน เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมซื้อเสร็จเลยแล้วกันนะครับอุ้ยมีผม ไปฮะ มาฮะผมซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนตังหมดเลยนะ <laughs> ตังหดหายไปเลยนะครับแล้วก็ได้ผมมาเยอะเลยนะ ผมถูกมาก150,000เอง จากเมื่อก่อนนี้โอ้โห 2-3 แสน ก็มีในโกดังอีกนิดหน่อยนะครับถ้าไม่ติดก็ ไม่รู้แล้วจะว่ายังไงนะครับ ผมทำหลายคลิปแล้วไม่ติดสักทีนะ ขอติดหน่อยเถอะกล่องแรกไป เฮ้ยเก็บของกัน สักครู่นะครับสักครู่มาฮะเริ่มไปที่ผมเลย ชึบ ยังไม่มา ถ้า10กล่องยังไม่มาเดี๋ยวผมจะย้ายกัน ย้ายแนวนะครับ2กล่อง โหผมออกยากนะครับเนี่ย โอเคย้ายแนว11ขอสักชิ้นหนึ่งเพื่อน ให้ชื่นใจหน่อย เอ้ยมา สุดท้าย โอ้โหเหลือกี่กล่องเนี่ยกล่องสุดท้ายแน่เลย โอ้โหใช่ครับ ทรงไม่มาเลย ผมกับผม มีกล่องเหลือไหมไม่มี ดูมันจะเป็นทางลำบากของเราแล้ววะ ไม่มาเลย กล่องสุดท้ายครับ ถือ เงยหน้า ทำไมเขาติดเอาติดเอาทำไมเราแหกเอาแหกเอาวะนะ <laughs> ตังหมดพอดีเลยอะ ดูซิมีกล่องไหม โอ้โหแพง 2,000 ฮะก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ถือว่าได้ยาก สำหรับ ตัวทศรัตน์นะฮะเดี๋ยวผมคลิปหน้าจะลองเปลี่ยนตัวละครดูนะครับมันน่าจะได้ง่ายกว่าเดิมอัปเดตฮะอัปเดต Magician ครบแล้ว <laughs> ผมขาดอะไรบ้างนะกระบองใช่ไหมแล้วก็เสื้อ แล้วก็อะไรอีก บองเสื้อ กระบองเสื้อแล้วก็ผมใช่ไหมที่ผมขาด ผมนี่ผมผสมได้เสื้อ ผสมได้แล้วก็กระบองซื้อมานะครับ3ชิ้นนี้ อัปเดตเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้ากับผสม คลิปหน้านะครับ เอาตัวอื่นมาละกันนะตัวนี้ขอพักก่อน เอามาผสมอะไม่มาเลย โอ้โห บายฮะ